เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งคนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่งยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งคนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือเนื้ออกไก่บดละเอียด เพราะว่าวันนี้เราจะรับประทานเนื้ออกไก่กับบรรดาสมุนไพร คงไม่มีสูตรไหนจะเหมาะเท่ากับคำว่าทอดมันไก่สมุนไพรนะครับ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อยเมนูที่ทำบ่อยๆปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัดไม่ต้องไปเข้าร้านรู้ใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัดเท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งคนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่งยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งคนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง
ก่อนจะลงมือทอดเนี่ยเราก็ต้องแน่ใจนะว่าเราได้ทอดมันไก่ที่มันคุณภาพดี อร่อย ถ้ามันไม่อร่อยไปทอดแล้วมันเสียของนะคุณผู้ชม ใช้น้ำพริกแกงเผ็ด เอาที่คุณผู้ชมมั่นใจว่าคุณภาพดีดี อุ้ยกลิ่นหอมใช่ ใส่น้ำพริกแกงหนึ่งซองลงไปในกระมังที่มีเนื้ออกไก่บดละเอียด ไข่ไก่หนึ่งฟอง ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม หวานอร่อยก็ต้องน้ำตาลปี๊บนิดหนึ่งใส่เยอะไม่ได้นะทอดมันคุณจะดำเวลาทอดมันจะไหม้เร็วมาก เสร็จแล้วก็จัดการ บด บี้ให้เนื้ออกไก่น้ำพริกแกงไข่ไก่น้ำตาลปี๊บและซีอิ๊วขาวเนี่ยเข้ากัน อย่าใช้มือขยำนะคุณผู้ชมน้ำพริกแกงจะทำให้มือคุณร้อน
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อยเมนูที่ทำบ่อยๆปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัดไม่ต้องไปเข้าร้านรู้ใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด
เอาล่ะพอคุณผู้ชมได้เนื้ออกไก่
เท่านี้แค่นี้เข้าที
น้ำพริกแกงไข่ไก่และซีอิ๊วขาวเข้ากันแบบนี้
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
เราก็ใส่เครื่องปรุงอื่นๆไปเริ่มที่พริกขี้หนู
คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่งยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งออร่อยอย่างยิ่ง
ใช้พริกขี้หนูซอย กระชาย ตะไคร้
คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
แล้วก็ถั่วฝักยาว ข่าซอยอีกสักนิดหนึ่ง กลิ่นข่านี่หอมหอมนะ พอใส่เครื่องปรุงพวกนี้ไปแล้วคุณผู้ชมก็เคล้าหยาบๆไม่ต้องละเอียดมาก เอาละลักษณะเป็นแบบนี้ เรายังเหลืออยู่ก็คือใบโหระพา ใบกระเพรา แล้วก็ใบมะกรูดซอยฝอยๆ กระจัดกระจายให้ทั่ว คุณผู้ชมคงแปลกใจนะอุยตายทำไมผักหญ้ามันเต็มกระมังแบบนี้แล้วไม่คลุกให้เข้ากันด้วย นี่แหละเป็นเคล็ดลับเดี๋ยวดูเวลาทอดมันน่ากินนะ เรื่องอาหารประเภททอดๆเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกใช้น้ำมันด้วยต้องเป็นน้ำมันที่เหมาะทั้งทอดและผัดไม่เช่นนั้นอ่ะมันอาจจะทำลายสุขภาพหรืออาจจะเกิดเขม่าวควันเต็มบ้านเต็มครัวคุณผู้ชมนะ เสร็จแล้วเราก็หยิบเนื้อทอดมันไก่ของเราที่เต็มไปด้วยสมุนไพร เอามือจับน้ำนิดๆให้โดนหน่อยแล้วก็ลองหย่อนชิ้นแรกดูซิอุยตายได้แล้วนี่คุณผู้ชมน้ำมันได้ที่
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู่รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
แป๊บเดียวก็เหลืองแล้วนะคุณผู้ชม
คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
ดูสิ สีสันก็น่ารับประทานมาก ชิ้นนี้เหลืองแล้วจะไม่เหมือนทอดมันที่อื่นนะคุณผู้ชมดูสิอุดมไปด้วยสมุนไพร และจะให้น่ารับประทานนะคุณผู้ชมต้องคู่กับน้ำจิ้มเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มทอดมันกันนะครับเอาล่ะพอเราจัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยนะคุณผู้ชมมันก็จะดูน่ารับประทาน ส่วนเรื่องของน้ำจิ้มเนี่ยเดี๋ยวนี้เพียงแค่เราหาวัตถุดิบเราไม่ต้องมานั่งเคี่ยวน้ำส้ม ผสมน้ำตาลใส่เกลือป่นอะไรต่อมีอะไรให้วุ่นวายไม่ต้องแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เขามีน้ำปรุงยำสำเร็จรูปไปซื้อเป็นถุงๆมาเก็บใส่ขวดไว้เลยแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นถึงเวลาเราก็รับประทานได้ดูสิเนี่ย สำเร็จรูป เปรี้ยวหวานเค็มพอดีพอดีนะคุณผู้ชม ยำอะไรก็อร่อยวันก่อนแค่ต้มไข่สี่ห้าฟองเอามายำ อุ้ยกินกันซะครัวจะแตกแย่งกันคุณผู้ชม ถั่วลิสงชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้อง ทำเองไม่ต้องกลัวตายหรอกคุณผู้ชมถั่วไม่ขึ้นลาแม่มะม่วงหิมพานต์ ดูรู้ว่ามีสตังค์ใส่ของดีหน่อย พริกขี้หนูแอบไปมุมนึง เผื่อลูกเต้ากินไม่ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วทอดมันไก่สมุนไพรน่ารับประทานใช่ไหมครับ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู่รับรองอยู่
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม